สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 358 เฟิ่งเทียนหวู่ยังไม่เกิดอาการประหม่าแต่อย่างใดแม้จะต้องเผชิญกับสายตาที่จับจ้องมองมาพร้อมวาจาที่กล่าวถึงตัวนางเช่นนี้นางยังคงกล่าวหยอกล้อกับต้วนหลิงเทียนอย่างสนุกสนาน นี่พวกเจ้ารู้หรือไม่ ว่าไอหนูชุดม่วงที่แท้เป็นผู้ใดกันแน่ มันคนนี้ข้าเคยเห็นมันมาก่อน มิผิดแน่เป็นมันที่ลงมือทุบตีเฟิ่งเห่ากับอี้เซียงจนหน้าบวมเป็นหมู และสุดท้ายเฟิ่งเห่าก็ถูกแม่นางเทียนหวู่สังหาร ดูเหมือนว่าพลังฝีมือของมันจะมิใช่ย่อย แน่นอนว่าย่อมมีหลายคนของตระกูลเฟิ่งที่จับจ้องมองไปยังร่างต้วนหลิงเทียนด้วยความอิจฉา พวกมันละหวังเหลือเกินว่าคนที่จะได้สนทนาหัวเราะต่อกระซิกกับเทียนหวู่เช่นนี้จะเป็นพวกมันแทน ตอนนี้พวกมันไม่ต้องการใดอื่นขอเพียงสลับที่กับต้วนหลิงเทียนได้ก็พอ เฮ้เทียนหวู่ดูเหมือนว่าเจ้าจะเสน่ห์แรงไม่น้อยเลยนี่นา ผู้คนคล้ายสาปแช่งฆ่ากันใหญ่แล้วต้วนหลิงเทียนยิ้ม พี่ใหญ่ต้วนอย่าได้ล้อผู้อื่นเล่นแล้วใบหน้างดงามหมดจดของเทียนหวู่ขึ้นสีแดงระเรื่อเล็กน้อยขณะมองไปยังต้วนหลิงเทียน ภาพนี้ทำให้ชายหนุ่มหลายๆคนในตระกูลเฟิ่งถึงกับเม้มริมฝีปากพวกมันรู้สึกราวกับที่เดินเฉิดฉายอยู่นั่นหาใช่มนุษย์ปุถุชนไม่แต่เป็นธิดาฟ้าจากแดนสวงที่ลงมาเที่ยว ท่านหรือเฟิ่งเทียนหวู่เสียงหนึ่งดังขึ้นแต่ไกล ต้วนหลิงเทียนกับเทียนหวู่ชะงักร่างก่อนจะหันไปชมมองผู้กล่าวเป็นสายตาเดียวกัน ไกลตาปรากฏร่างชายหนุ่มในชุดสีครามกำลังก้าวอาดมาทางพวกเขา หืมต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วขึ้นมาทันใด นั่นเพราะเขาสัมผัสได้ถึงแววตาไม่เป็นมิตรของอีกฝ่ายที่มุ่งมายังเทียนหวู่ได้ชัดเจน ชายหนุ่มผู้นั้นก้าวมาอย่างมั่นคงสืบเท้าก้าวมาเรื่อยจนบรรลุถึงด้านหน้าเทียนหวู่ก่อนที่จะยืนนิ่งและจับจ้องมองมายังเทียนหวู่ด้วยท่าทางสงบไม่ได้หลงไหลในเสน่ห์ของเทียนหวู่แม้เพียงนิด เจ้าเป็นใครเทียนหวู่ก็มองถามอีกฝ่าย เฟิ่งอวินเฟยชายหนุ่มกล่าวออกมาตามตรง ตอนนี้เองบทสนทนาเซ็งแซ่อืออึงรอบๆก็เข้าหูต้วนหลิงเทียนไม่น้อย ที่แท้เป็นคุณชายเฟิ่งอวินเฟยนี่เอง แล้วนั่นคุณชายอวินเฟยเขาคิดทำอันใดกัน จากบทสนทนาของผู้คนก่อนหน้าจนถึงตอนนี้ ทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้ว่าชายผู้นี้สมควรไม่ธรรมดา หาไม่แล้วผู้คนมากมายจะเรียกมันว่าคุณชายได้อย่างไร แล้วเจ้าต้องการอันใดเมื่อเห็นเฟิ่งอวินเฟยจับจ้องมองมาเขม็งทว่าไร้ซึ่งแววตาน่ารังเกียจอะไรเทียนบูจึงกล่าวถามออกไปด้วยน้ำเสียงสงบ เฟิ่งเทียนบูข้าพเจ้าท้าประลองกับท่าน ท่านเล่ากล้ารับคำท้าแล้วประลองของข้าพเจ้าหรือไม่เฟิ่งอวินเฟยกล่าวถามเสียงเข้ม ท้าประลอง ทั้งต้วนหลิงเทียนและเฟิ่งเทียนบูรวมถึงผู้คนรอบๆล้วนอึ้งเมื่อได้ยินวาจาของเฟิ่งอวินเฟย ใหญ่ต้องเฟิ่งเทียนบูขมวดคิ้วกล่าวถาม เฟิ่งอวินเฟยสูดลมหายใจเข้าลึกๆตระกูลเฟิ่งได้รับสิทธิ์ในการส่งอัจฉริยะรุ่นเยาว์ของตระกูลเข้าประลองคัดตัวประจำราชวงศ์ในวันพรุ่งนี้เพียงแค่2สิทธิ์เท่านั้นและหนึ่งในนั้นก็ถูกเฟิ่งอวินเซียงรับไปแล้ว ข้าพเจ้าเองก็รู้ตัวว่าด้อยกว่าเขาเช่นนั้นจึงยอมรับได้แต่โดยดี แต่แล้วท่านเล่าเหตุใดท่านถึงสมควรได้รับสิทธิ์เข้าร่วมประลองไปง่ายๆเช่นนี้หรือเพียงเพราะท่านเป็นบุตรีของท่านผู้อาวุโสสูงสุดเช่นนั้นหรือในขณะกล่าวจนจบนี้ น้ำเสียงของเฟิ่งอวินเฟยแฝงความไม่ยินยอมพร้อมใจออกมา สูด วาจาเฟิ่งอวินเฟยมิได้ต่างใดกับหนึ่งหินหล่นลงสะบังเกิดพันระลอกกำจาย ทำให้คนตระกูลเฟิ่งทั้งหลายที่อยู่รอบๆตื่นตระหนกแต่ก็เข้าใจเรื่องราวได้โดยพลัน มิต้องสงสัยเลยว่าก่อนหน้าข้าถึงได้ยินมาว่าคุณชายอวินเฟยมิใช่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมประลองหนึ่งในสองสิทธิ์นั่น ตอนแรกข้ายังสงสัยนักว่าเป็นผู้ใดมาชิงสิทธิ์นี้ไป เพราะจะอย่างไรเสียคุณชายวินเฟนก็เรียกว่าแข็งแกร่งรองจากคุณชายอวินเซียงเท่านั้นที่แท้เป็นแม่นางเทียนหวูที่ได้รับสิทธิ์นี้ไปนั่นเอง ถึงแม้พลังฝีมือของแม่นางเทียนหวูสมควรมิต่ำทรามแต่จะอย่างไรเสียก็คงมิเกินไปกว่าคุณชายวินเฟินเฟยใช่หรือไม่เพราะข้าได้ข่าวว่าคุณชายอวินเฟยหักด่านทะลวงไปเหยียบอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7เรียบร้อยแล้ว ที่คุณชายอวินเฟยกล่าวท้าประลองเช่นนี้หรือเขาคิดจักทวงคืนสิทธิการเข้าร่วมประลองกัน เหล่าคนของตระกูลเฟิ่งย่อมพอคาดเดาเรื่องราวได้แล้วสองสิทธิ์เมื่อได้ยินบทสนทนาของผู้คนรอบๆต้วนหลิงเทียนอดตะลึงขึ้นมาเสียไม่ได้ ในฐานะตระกูลใหญ่ที่เรียกได้ว่ายังแข็งแกร่งกว่าตระกูลราชวงศ์ในปัจจุบันเสียอีกอย่างตระกูลเฟิ่ง ยังได้รับสิทธิ์เข้าร่วมประลองแค่2สิทธิ์เท่านั้นหรือ กระทั่งจักรวรรดิต่างๆยังได้รับสิทธิ์ถึง10แม่นางเทียนหวูท่านกล้าประลองกับข้าพเจ้าหรือไม่หากท่านได้ชัยข้าพเจ้ายินดีกระทำตามสิ่งที่ท่านร้องขอ แต่หากโชคดีชัยชนะตกเป็นของข้าเพียงส่งมอบสิทธิ์ในการเข้าร่วมประลองนั้นให้ข้าพเจ้าเป็นพอ ในสายตาของเฟิ่งอวินเฟยเฟิ่งเทียนหวูไม่ใช่สตรีงามล่มเมืองอะไรเป็นเพียงจอมยุทธหญิงคนหนึ่งเท่านั้นและเป็นคู่ต่อสู้ที่มันต้องเอาชนะให้ได้เพื่อที่มันจะได้ไปทำตามความฝันของมันแน่นอนย่อมไม่หลงเสน่ห์อะไรอีกฝ่ายแม้เพียงนิด อย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7งั้นเหรอพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนแผ่ออกไปจับระดับพลังของเฟิ่งอวินเฟยได้ในทันที ก็ตรงกับที่คนของตระกูลเฟิ่งกล่าวไว้แต่แรกเฟิ่งอวินเฟยผู้นี้อยู่ในด่านอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7แล้วจริงๆข้าละสงสัยยิ่ง แม่นางเทียนหวูจักรับคำท้าหรือไม่ เฮ้อใดๆในล่ายังง่ายดายพันนั้นหรือเพียงแม่นางเทียนหวูไม่ยอมรับ เฟิ่งอวินเฟยยังจะไปทำอะไรได้จากอย่างไรเสียแม่นางเทียนหวูก็เป็นถึงบุตรีคนเดียวของท่านอาวุโสสูงสุด หากข้าเป็นแม่นางเทียนหวูข้าก็คร้านจะแยแสอันใดคุณชายอวินเฟย ในขณะที่ต่างสนทนากันอย่างอื้ออึงคาดเดากันไปต่างๆนานาแต่สองตาก็ยังจับจ้องมายังเทียนหวูเขม็งเพื่อรอชมการตัดสินใจของนาง ทุกคนรู้สึกว่าอย่างไรเสียเทียนหวู่ก็คงไม่รับ เท่าที่พวกมันห่วงแม้แม่นางเทียนหวู่จะเป็นบุตรีของอาวุโสสูงสุด แต่อย่างไรเสียนางยังคงเยาว์วัยนัก เรียกได้ว่าเฟิ่งอวินเฟยยังแก่กว่านางอย่างน้อย10 ปี ไหนเลยจะสู้กันได้ พวกมันไม่มีใครมองว่าเทียนหวู่จะเอชัยอวินเฟยได้เลย ข้ารับคำท้าเจ้าก็ได้แต่ลืมเรื่องที่จะทำตามคำสั่งอะไรนั่นไปเสีย พวกเราหาได้มีความเกลียดชังอันใด หากเจ้าพ่ายแพ้ก็แค่กลับไปเถอะ การตัดสินใจนี้ของเทียนหวู่นับว่าเหนือคาดคิดทุกคนยกเว้นแต่ต้วนหลิงเทียน กระทั่งเฟิ่งอวินเฟยเองก็อดที่จะประหลาดใจกับคำตอบตกลงนี้ของเทียนหวู่เสียไม่ได้ โดยเฉพาะการที่เฟิ่งอวินเฟยบากหน้ามาท้าเฟิ่งเทียนหวู่เช่นนี้เพราะมันสิ้นหวังและไร้หนทางแล้วจริงๆ แต่มันก็ไม่เคยคิดเลยว่าเฟิ่งเทียนหวู่จะรับคำท้าของมันง่ายๆแบบนี้ ยามนี้เมื่อโอกาสมาปรากฏเบื้องหน้าเพียงเอื้อมมือไขว่คว้ายังจะไม่ให้มันแตกตื่นยินดีได้อย่างไร ถึงแม้การที่มันเอาชนะเฟิ่งเทียนหวู่อาจจะทำให้ระดับสูงของตระกูลเฟิ่งไม่พอใจอยู่บ้างแต่มันก็ไม่สนใจ มันตั้งมั่นในวิถีแห่งยุทธและอยากประชันขันแข่งกับเหล่ายอดอัจฉริยะทั้งหลายทั่วทั้งจักรวรรดิ มันต้องการสู้ชิงชัยเพื่อให้ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมการประลอง10ราชวงศ์ แม้โอกาสของมันจะริบหรี่เต็มทีแต่นี่ก็คือความทะเยอทะยานของมัน ข้าพเจ้าขอบคุณแม่นางเทียนหวู่ยิ่งที่กรุณารับคำท้าของข้าพเจ้าเฟิ่งอวินเฟยสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนที่จะก้าวออกมาไม่กี่ก้าวเพื่อยืนเผชิญหน้าเฟิงเทียนหวู่ในระยะที่เหมาะสม พี่ใหญ่ต้วนรบกวนท่านไปรอข้าด้านข้างสักครู่เฟิงเทียนหวู่มองไปยังต้วนหลิงเทียนก่อนจะยิ้มบางกล่าว ได้สิต้วนหลิงเทียนพยักหน้าก่อนจะถอยออกไปยืนห่างๆด้านข้างและมองไปยังภาพเรื่องราวเบื้องหน้าด้วยความสงบ แม้เฟิ่งอวินเฟยจะจอมยุทธระดับยอดฝีมือของอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7แต่จะอย่างไรเทียนหวู่เองก็มีระดับพลังอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7เช่นเดียวกัน ช่องว่างความต่างของทั้งสองคนนี้หลักๆแล้วคงเป็นแนวคิด ขออภัยแต่ดาบกระบี่ไร้ในตาเช่นนั้นพวกเรามิใช้อาวุธวิญญาณในการประลองนี้ดีหรือไม่ แม่นางเทียนหวู่ เฟิ่งอวินเฟยกล่าวถามออกมา เหตุผลที่มันตัดสินใจกล่าวออกมาตรงๆเช่นนี้เพราะมันไม่มีความมั่นใจในเรื่องของอาวุธแม้แต่น้อยอาวุธวิญญาณที่มันถือครองก็เป็นเพียงอาวุธวิญญาณระดับ5เท่านั้นไม่ใช่อาวุธวิญญาณระดับ4แต่อย่างไรแน่นอนว่าบุตรคนเดียวของอาวุโสสูงสุดอาวุธวิญญาณที่ถือครองสมควรเป็นศาสตราวิญญาณระดับ4แน่แท้ มันไม่สงสัยแม้แต่น้อย ถึงแม้มันจะไม่ได้คิดว่าระดับพลังบ่มเพาะและแนวคิดของอีกฝ่ายจะสูงส่งอะไรไปกว่ามัน แต่มันก็เลือกที่จะระวังและป้องกันไว้ก่อน เพราะหลังจากทั้งหมดแล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับสิทธิ์ในการเข้าร่วมประลองคัดตัวราชวงศ์ของมัน มิมีปัญหาเฟิ่งเทียนหวู่พยักหน้ารับเบาๆใบหน้างดงามของนางยังคงสงบนิ่งไม่แปรเปลี่ยนแม้เพียงนิดหน้างามพยักลงเบาๆเห็นด้วยกับคำของเฟิ่งอวินเซียง เฟิ่งอวินเซียง นับว่าระวังทุกฝีก้าวจริงๆต้วนหลิงเทียนพึมพำออกมา แม่นางเทียนหวูระวังตัวด้วยเมื่อเห็นเฟิ่งเทียนหวูรับคำประกายตาของเฟิ่งอวินเซียงทอแววสว่างขึ้นมาวูบหนึ่งมันกล่าวเตือนเทียนหวูก่อนที่จะเริ่มสืบเท้าถีบตัวร่างพุ่งทะยานออกไปปานอินทรีย์พลังงานต้นกำเนิดควบรวมไปที่มือประลักไปคล้ายดั่งกรงเล็บแหลมคม ครืนนน ทันใดนั้นเงาร่างมังกรโบราณปรากฏเหนือร่างเฟิ่งอวินเฟย10ตัวพวกมันทอประกายสว่างตัดข้ามฟ้าประหนึ่งสายรุ้ง ไม่เพียงเท่านั้นกรงเล็บพลังของเฟิ่งหวินเซียนยังเริ่มมีกระแสพลังสีครามเอ่อล้นออกมาผสานเข้ากับพลังงานต้นกำเนิดกลิ่นอายพลังลึกล้ำแผ่ซ่านออกมากดดันในบรรยากาศ แนวคิดลม เสี้ยวพริบตาร่างเฟิ่งอวินเฟยก็บรรลุถึงเบื้องหน้าเฟิ่งเทียนหวู่มันจะปบกรงเล็บคว้าไปทางเทียนหวู่บังเกิดเป็นกรงเล็บพลังงานต้นกำเนิดอันหนาแน่นสองกรงเล็บทั้งแต่ละกรงเล็บยังเต็มไปด้วยสายลมที่คมกริบปานคมมีดม้วนพันอยู่ทั่วกรงเล็บปานพายุใต้ฝุ่น ฟุบฟุบฟุบ เพียงชั่วพริบตากรงเล็บที่ห้อมล้อมไปด้วยสายลมคมมีดทั้งสองก็เหินมาหมายจะขย้ำร่างเฟิ่งเทียนหวู่ ประหนึ่งบุปผาห่อฟ้า แต่ละคมมีดสายลมที่ม้วนนวลอยู่ทั่วกรงเล็บฉีกอากาศกรีดฟ้าจนบังเกิดเสียงเสียดหูนัก ครืน ที่สำคัญที่สุดนอกจากตัวคมมีดสายลมแล้วย่อมเป็นกรงเล็บที่ควบแน่นจากพลังงานต้นกำเนิดนั่นหากมันฟาดปะทะเข้าร่างเฟิ่งเทียนหวู่จริงสมควรย่ำแย่แล้ว และตอนนี้เหนือร่างของเฟิ่งอวินเฟยก็เผยให้เห็นเงาร่างมังกรโบราณอีก6ตัว เห็นได้ชัดว่ามันเข้าใจแนวคิดลมระดับ6แล้ว เฟิ่งอวินเฟยเผยรอยยิ้มพึงใจออกมาเมื่อเห็นกรงเล็บพลังของมันแผ่ซ่านคลุ่มฟ้าตะปบไปยังเทียนหวู่ราวกับมันได้เห็นภาพเทียนหวู่ไม่สามารถตั้งรับกรงเล็บมันได้จำต้องแพ้พ่ายไป เหล่าผู้ชมของตระกูลเฟิ่งที่อยู่รอบๆอดที่จะหลั่งเหงื่อเย็นออกมาเสียมิได้เมื่อเห็นการโจมตีอันน่ากลัวของเฟิ่งอวินเฟย เรียกได้ว่านอกจากจุดปะทะแล้วรอบบริเวณช่างเงียบสงัดนัก แนวคิดลมระดับ6งั้นเหรอมุมปากต้นหลิงเทียนฉีกขึ้นเล็กน้อย ตอนแรกเขาก็กังวลว่าความเข้าใจในแนวคิดลมของเฟิ่งอวินเฟยจะสูงล้ำน่ากลัว แต่พอเขาได้เห็นว่าที่แท้ก็เข้าใจแค่ระดับ6เขาก็ไม่เหลือความกังวลใดๆเลย ถึงแม้ตัวเขาเองจะไม่รู้ว่าแนวคิดไฟของเทียนหวูนั้นเข้าใจไปถึงระดับใดแล้วทว่าความรวดเร็วในการทำความเข้าใจของผู้ถือครองร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุนั้นเหนือกว่าอะไรที่ผู้คนทั่วไปจะจินตนาการได้ นี่คือสิ่งที่เขาบอกได้จากความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด เมื่อต้องเผชิญหน้ากับกรงเล็บพลังพร้อมคมมีดสายลมที่น่ากลัวพลังงานต้นกำเนิดของเทียหวูก็ค่อยๆปะทุขึ้นมา อีกทั้งไอพลังสีขาวยังมีกระแสพลังสีแดงค่อยๆปรากฏออกมาลางๆเคลือบทับไอพลังสีขาวเอาไว้ ไม่นานหลังจากนั้นยิ่งมากระแสพลังสีแดงก็ยิ่งเข้มขึ้นสีเพลิงแดงฉานกับสีขาวของพลังงานต้นกำเนิดนี้ช่างตัดกันได้อย่างชัดเจน นับว่าเป็นภาพอันแปลกตานัก ทำลายภายใต้ทุกสายตาที่จับจ้องมองมาริมฝีปากกระเรื่อปันเชอรี่ของเทียนหวูก็เปิดออกเปล่งคำออกมาไม่กี่คำครู่ต่อมาทุกคนก็ได้เห็นเฟิ่งเทียนหวูลงมือ เพียงสะบัดมือออกมาคราหนึ่งเปลวเพลิงสีขาวแดงก็ทะลักออกจากร่างของนางกวาดผ่านออกไปราวกับโลหิตชโลมโรดผืนฟ้าก่อนที่จะเริ่มแตกตัวควบแน่นก่อเกิดเป็นดาวตกพลังเล็กๆเรียงราย เพียงเวลาชั่วอึดเหนือร่างเทียนหวูก็ปรากฏดาวตกพลังก้อนกลม อุดมไปด้วยเปลวเพลิงสีขาวแดงมากมาย ฟุบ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 อฟุบฟุบ ดาวตกทั้งหลายต่างพวยพุ่งพุ่งออกมาดั่งกระสุนปืนใหญ่บังเกิดเสียงแตกระเบิดของอากาศดังสนั่นยามมันทยานแหวกเวหาซัดสาดลงมา ฝูงดาวตกกระพริบลัดฟ้าด้วยความฉับไวพวกมันยิ่งมายิ่งดูทรงพลังเสี้ยวพริบตาก็พุ่งไปปะทะกับขมิสายลมที่ล้อมบนกรงเล็บพลังของเฟิ่งอวินเซียนตาต่อตาฟันต่อฟัน ทั้งไม่เพียงมุ่งเป้าทำลายไปที่คมมีดสายลมเท่านั้นยังมีดาวตกมหือมาที่ใหญ่กว่าลูกใดถึงสองลูกพุ่งไปยังกรงเล็บพลังทั้งสองของอวินเฟย กรงเล็บพลังมีสภาพผสานกับพายุคมมีดสายลมสองกระบวนท่านี้นับว่าเป็นวิชาที่มีอานุภาพสูงที่สุดของอวินเฟยแล้ว ปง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  เหนือขึ้นไปยามนี้คมมีดสายลมอันก่อเกิดจากแนวคิดลมผสานพลังงานต้นกำเนิดกับดาวตกดวงเล็กที่ก่อเกิดจากแนวคิดไฟผสานพลังงานต้นกำเนิดต่างปะทะกันสนั่นลั่นฟ้า เมื่อลักพลังทั้งสองปะทะกันยังบังเกิดเป็นการระเบิดอันสวยงามมองไปยังประหนึ่งพลุไฟในงานตรุษ ครู่ต่อมาทุกผู้คนก็เห็นกันได้ชัดเจนว่าดาวตกพลังของเฟิ่งเทียนหวู่ กระทั่งชนทำลายคมมีดสายลมทั้งกรงเล็บพลังของอวินเฟยไปแล้วแต่ยังหาได้สิ้นสภาวะจู่โจมไม่เพียงลดทอนพลานุภาพอำนาจทำลายไปบ้างก็เท่านั้น เสี้ยวพริบตาต่อมาดาวตกพลังทั้งหลายของเฟิ่งอวินเฟยก็พุ่งฝ่าอากาศไปต่อก่อนที่หมู่ดาวทั้งหลายจะเริ่มควบรวมเข้าหากันก่อเกิดเป็นกระบี่อัคคีเล่มเขื่องแผ่กลิ่นอายคมกล้าร้อนลวกทะยานฟ้าพุ่งไปน่ากลัวจี้ตรงดิ่งไปยังลำคอหวินเฟย ทว่าคมกระบี่หาได้แทงทะลวงคอหอยหวินเฟยไม่เพียงหยุดจ่อปริ่มเนื้อพอให้ผิวคอผู้คนร้อนลวกอยู่บ้างก็เท่านั้น ข้าแพ้แล้วมวลอารมณ์หวินเฟยเอ่อล้นออกมาหน้ายังซีดลงไร้สีสันเมื่อสัมผัสได้ถึงความร้อนลวกอันเหน็บหนาวที่จ่อคอหอยของตัวทั่วร่างและสองขาเสมือนตะกั่วถ่วงหนักพันช่างยากจะขยับเขยื้อน เหนือขึ้นไปบนฟ้าจากร่างของสตรีในชุดแดงเพลิงที่ห่างออกไปปรากฏเป็นเงาร่างมังกรโบราณจำนวน18ตัวลอยวงเวียนอยู่กลางเหวราวกับมีชีวิตพวกมันแผ่ซ่านพลังอำนาจน่าครั่นคร้ามออกมาสะกดข่มผู้คน อย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7แนวคิดไฟระดับ8นี่คือความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ที่มันกำลังเผชิญหน้าอยู่ ก่อนหน้านี้แน่นอนว่ามันยังคิดจะหลบหลีกกระบี่อัคคีเล่มเขื่องนี้อนิจจาพลังสามารถอีกฝ่ายแข็งกล้ากระบี่มาได้รวดเร็วแม่นยำจนเกินไปข่มขวัญมันจนขาตายไร้ทางรอด นับตั้งแต่มันถือกำเนิดเกิดมานี่นับเป็นความพ่ายแพ้อย่างหมดหนทางรู้สึกไร้พลังจากกระบึ้งของหัวใจความพ่ายแพ้ที่ทำให้มันหมดใจขนาดนี้กระทั่งยามแพ้พ่ายเฟิ่งอวินเซียงผู้มีพลังฝีมือเหนือสุดในรุ่นเยาว์ยังไม่มี มันไม่ได้ปฏิเสธว่าเฟิ่งอวินเซียงแข็งแกร่งกว่ามันทว่าจะอย่างไรเฟิ่งอวินเซียงก็มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกับมัน อีกทั้งอีกฝ่ายก็มิใช่ว่าจะแข็งแกร่งกว่ามันมากมายอะไร ทว่าสตรีในชุดแดงเพลิงเบื้องหน้านี้อ่อนวัยกว่ามันถึง10 ขวบปี สตรีผู้หนึ่งกลับถือครองพลังอำนาจมหาศาลเช่นนี้ครั้งยังเยาว์นี้ทำให้มันรู้สึกว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาของมันช่างสูญเปล่าสิ้นดี ฟืดดะ ตอนนี้เองเหล่าผู้คนของตระกูลเฟิ่งที่กระชับวงล้อมกันเข้ามาชมดูการประลองถึงกับตื่นตระหนกอลหม่านใจวุ่นวายกันถึงขีดสุด สวรรค์ช่วย พวกมันมิได้มองพลาดไปหรอกนะ กระบวนท่าเดียว เฟิ่งเทียนหวู่เอาชนะเฟิ่งอวินเฟยได้ในกระบวนท่าเดียว ภาพเบื้องหน้าเป็นอะไรที่เหนือล้ำกว่าจินตนาการพวกมันจะคิดคาดได้พวกมันหลายต่อหลายคนยังรู้สึกว่าจมจ่อมอยู่ในความฝัน ทว่ายามเมื่อเอื้อมมือไปหยิกเนื้อต้านขาแล้วพบกับความเจ็บจี๊ดพวกมันก็รู้ดีว่านี่มิใช่มายาฝัน ทุ่งสิ่งที่เห็นล้วนเป็นความจริง สตรีงดงามที่แลดูอย่างไรก็ควมอายุไม่ถึง25 ปีกลับสามารถเอาชัยยอดฝีมืออันดับ2ของรุ่นเยาว์ตระกูลเฟิ่งอย่างเฟิ่งหวินเฟยได้ มิผิดหวังจริงๆนี่น่าหรือแม่นางเทียนหวูบุตรีของท่านอาวุโสสูงสุด ข้าว่ากระทั่งท่านอาวุโสสูงสุดตอนยังเยาว์เช่นนี้พลังฝีมือยังคล้ายจะได้กว่าแม่นางเทียนหวูใช่หรือไม่ ข้าเองก็มีความรู้สึกแต่แรกว่าแม่นางเทียนหวูอาจเอาชนะอวินเฟยได้ แต่ข้าไม่คิดเลยว่าจะรวบรัดหมดจดเพียงหนึ่งกระบวนท่าเช่นนี้ สวรรค์แม่นางเทียนหวูเป็นถึงอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่7น่าตกตะลึงพอแล้วทว่านางยังกระทั่งเข้าใจแนวคิดไฟระดับที่8พรสวรรค์ในเชิงยุทธว่าน่ากลัว แต่ความสามารถในการทำความเข้าใจนี่มันปีศาจชัดๆเหล่าศิษย์สาวกของตระกูลเฟิ่งที่ชมดูอยู่รอบๆอดไม่ได้ที่จะกล่าวออกมาอย่างตื่นตระหนก ตอนนี้ในแววตาพวกมันเต็มไปด้วยความชื่นชมและความเคารพ พลังสามารถของเฟิ่งเทียนหวูทำให้พวกมันยอมรับหมดใจ สู้วัว กระบี่อัคคีของเฟิ่งเทียนหวูที่จดจ่อลำคอของอวินเฟยค่อยๆสลายหายไปในอากาศ สุดท้ายก็อันตรธานหายไปราวกับไม่เคยดำรงอยู่มาก่อน ครู่ต่อมาเฟิ่งเทียนหวูก็ทำเพียงมองสบตาหวินเฟยอย่างไร้อารมณ์ใดๆท่าทียังคงเฉยเมยไม่ได้สนใจอะไรอีกฝ่ายมากนักก่อนที่จะหันหลังเดินออกมา พี่ใหญ่หลิงเทียนพวกเรากลับกันเถอะเมื่อสายตาของเทียนหวูหันกลับมาจับจ้องต้วนหลิงเทียนใบหน้าเฉยเมยเมื่อครู่พลันคลี่ยิ้มสดใสทำให้ผู้คนของตระกูลเฟิ่งรอบๆอดไม่ได้ที่จะสยดสยองในใจ ต้วนหลิงเทียนกลับมารู้สึกตัวอีกครั้งหลังได้ยินคำเรียกเทียนหวู่ ความสามารถที่เทียนหวู่เผยออกมาเมื่อครู่ก็นับว่าเหนือความคาดหมายของเขาเช่นกัน ถึงแม้ว่าเฟิ่งเทียนหวู่จะเป็นผู้ที่ครอบครองร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟทำให้ความเข้าใจในแนวคิดของนางสมควรไม่ต่ำต้อย แต่เขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าแนวคิดไฟของนางจะสามารถเข้าใจจนบรรลุระดับ8ไปแล้วเช่นนี้ ไม่น่าแปลกใจเลยว่าเหตุใดผู้มีร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟ จะถูกเรียกว่าผู้เป็นที่รักของอัคคีหากนางไม่เป็นที่รักของอัคคี นางจะสามารถเข้าใจแนวคิดไฟระดับ8ได้อย่างไรโดยปราศจากความช่วยเหลือจากเศษแนวคิดแบบนี้ต้วนหลิงเทียนทอดถอนในใจ เมื่อได้เห็นเฟิ่งเทียนหวู่เดินลับหายไปจากสายตาพร้อมกันกับต้วนหลิงเทียนคนทั้งหมดรวมถึงเฟิ่งอวินเฟยเพิ่งจะคืนสติกัน มิน่าแปลกใจเลย ว่าเหตุใดสิทธิ์ในการเข้าประลองนอกจากมอบให้คุณชายอวินเซียงแล้วถึงได้มอบให้กับแม่นางเทียนหวู่ความแข็งแกร่งของแม่นางเทียนหวู่นับว่าเหนือกว่าคุณชายอวินเฟยกระทั่งยังเหนือกว่ามาก มิผิดด้วยพลังของแม่นางเทียนหวู่ถึงแม้นางจะต้องเผชิญหน้ากับคุณชายอวินเซียงข้าเกรงว่ายังยากจะตัดสินว่าผู้ใดจักมีชัย หากทั้งคู่มิได้ใช้อาวุธวิญญาณย่อมยากตัดสินว่าผู้ใดจักได้ชัย ทว่าเมื่อทั้งคู่ใช้อาวุธวิญญาณหลักก็สมควรเป็นคุณชายอวินเซียงที่มีภาษีดีกว่าเพราะจากอย่างไรคุณชายอวินเซียงก็เป็นผู้ฝึกยุทธด่านอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่8พลังงานต้นกำเนิดของเขาแข็งแกร่งมาก นอกจากนั้นคุณชายอวินเซียงยังเข้าใจแนวคิดดาบระดับ7แล้วด้วย เจ้ากล่าวก็มิผิดแต่อย่าได้ลืมเรื่องอายุไปเสียเล่า ตอนนี้อายุของแม่นางเทียนหวู่มิอาจเทียบกับคุณชายอวินเซียงได้เลย หากอายุแม่นางเทียนหวู่มีเท่ากับอวินเซียงแล้วก็เกรงว่าวันนั้นระดับพลังของแม่นางเทียนหวู่คงทิ้งคุณชายอวินเซียงในตอนนี้ไปแบบมิเห็นฝุ่นแล้ว ใช่แล้วอายุของแม่นางเทียนหวู่ยังยาวยิ่ง ศักยภาพที่ยังซ่อนเร้นอยู่ของนางก็มีอีกมากมาย หากเผยออกมาต้องเป็นอันใดที่ยิ่งใหญ่แน่ สมแล้วที่เป็นบุตรีของท่านอาวุโสสูงสุด นางช่างพิเศษนัก ด้วยการบอกกล่าวกันปากต่อปากไม่นานเรื่องชัยชนะของเทียนหวู่ที่มีต่ออวินเฟยและความเป็นอัจฉริยะของนางก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งตระกูลเฟิง เรียกว่าตอนนี้เฟิงเทียนหวู่ได้กลายเป็นอัจฉริยะไร้ผู้ต้านในรอบ100 ปีที่ได้รับการนับหน้าถือตาจากตระกูลเฟิงรองจากเฟิงหวู่เต้า ที่น่าตื่นตะลึงที่สุดก็คือเพศของเทียนหวู่ สตรีที่มีพรสวรรค์ในเชิงยุทธและความสามารถในการทำความเข้าใจเช่นนี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตระหนกนัก ในขณะที่ภายนอกกำลังโกลาหลหม่านกันยกใหญ่เพราะตกตะลึงด้านเฟิ่งเทียนหวู่กับต้วนหลิงเทียนก็เดินกลับมาถึงคฤหาสน์ส่วนตัวของเฟิ่งหวู่เต้าเรียบร้อยแล้วและตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังอยู่ในลานด้านหลัง ทั้งสองยืนเว้นระยะห่างพอสมควรในลักษณะเผชิญหน้ากัน เฟิ่งหวู่เต้าและอาวุโสคงเองก็นั่งอยู่ไม่ห่างในศาลาแปดเหลี่ยมสองตาทั้งคู่จับจ้องไปยังเฟิ่งเทียนหวู่และต้วนหลิงเทียน ในขณะที่เผชิญหน้ากับต้วนหลิงเทียนเฟิ่งเทียนหวู่ดูต่างออกไปจากตอนที่เผชิญหน้ากับเฟิ่งอวินเฟยก่อนหน้า นางย่อมไม่ได้ยึดถือเฟิ่งอวินเฟยอย่างจริงจังอะไรทว่าต้วนหลิงเทียนที่อยู่เบื้องหน้านั้นนางไม่อาจอย่างถึงขีดความสามารถได้ โดยเฉพาะรอยยิ้มบางๆบนใบหน้าของต้วนหลิงเทียนก็ช่างมีอิทธิพลต่อใจของนางนักนางพานรู้สึกไปว่าต้วนหลิงเทียนแข็งแกร่งและคงกระพันไร้วันพ่ายในสายตานาง เฟิ่งเทียนบูสูดลมหายใจเข้าลึกๆเพื่อเรียกสภาวะฮึกเหิมกลับมาก่อนที่จะลงมือทันที นางรู้ดีหากยังฝืนรอเวลาเกรงว่านางคงถูกสภาวะเหนือชั้นกว่าของต้วนหลิงเทียนสะกดข่มจนไม่เหลือใจจะสู้แล้วเป็นแน่ พี่ใหญ่หลิงเทียนระวังเฟิ่งเทียนบูตะโกนออกมาเบาๆนางเป็นผู้ลงมือก่อนร่างนางกระพริบวูบออกไปดั่งเปลวเพลิงถาโถมใส่ต้วนหลิงเทียน ราวกับคิดกลืนกินต้วนหลิงเทียนด้วยเปลวเพลิงอันร้อนแรงนี้ คลื่นนน เหนือขึ้นไปบนฟ้าปรากฏเงาร่างมังกรโบราณ18ตัวพวกมันส่องสว่างพร่างฟ้าทะยานข้ามนภาปานสายรุ้ง ทันทีที่เริ่มลงมือเฟิ่งเทียนบูก็จู่โจมเต็มพลังไม่ว่าจะพลังงานต้นกำเนิดหรือแนวคิดนางระเบิดทั้งหมดออกมาเต็มที่ ส่วนต้วนหลิงเทียนยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติงดั่งภูผา เมื่อเห็นเปลวเพลิงของเทียนบูที่เริ่มแปรสภาพเปลี่ยนไปและใกล้บรรลุถึงตัวเขาไอพลังสีขาวก็ค่อยๆปะทุติดขึ้นมาทั่วร่างต้วนหลิงเทียนแน่นอนว่ามันเป็นพลังงานต้นกำเนิด หาใช่เพียงแค่พลังงานต้นกำเนิดไม่ยังมีกระแสพลังสีครามอันเต็มไปด้วยกลิ่นอายลึกล้ำ แนวคิดลม เทียนบูลองรับนี่ดู ทันทีที่กล่าวจบมือขวาต้วนหลิงเทียนก็ยกขึ้นมาฉับไวปานสายฟ้าคล้ายได้รับอำนาจหนุนเสริมจากทวยเทพ ดัชนีวชิรวายุ เสียงเสียดหูจากการทะลวงอากาศฉับไวดังขึ้นพลังงานต้นกำเนิดควบรวมอย่างหนาแน่นพุ่งยิ่งออกมาเป็นลำแสงพลังดัชนียังเปี่ยมล้นไปด้วยอานุภาพแห่งลมจี้ตรงไปยังเฟิ่งเทียนหวู่ เปรียง เฟิ่งเทียนหวู่ไม่ถอยหนีหากแต่เร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดพร้อมแนวคิดไฟควบแน่นลงในฝ่ามือก่อนจะตกฟาดลำแสงพลังดัชนีไปตรงๆบังเกิดเสียงระเบิดดังกึกก้องไปทั่วลาน ร่างของเฟิ่งเทียนหวู่จำต้องชะงักลงโดยพลันฝ่ามือที่ควบแน่นไปด้วยพลังงานต้นกำเนิดและเปลวเพลิงของนางถึงกับสถาน พลังแห่งแนวคิดไฟที่ควบแน่นเอาไว้ถึงกับสลายหายไปหมดสิ้น จะอย่างไรก็ตามพลังงานต้นกำเนิดที่ฉาบเคลือบฝ่ามือของนางยังคงอยู่ด้วยเร่งเร้าหนุนเสริมตลอดเวลาไม่ถูกทำลายจนแพ้พ่ายสาหัส แนวคิดลมระดับ8ในขณะที่เฟิ่งเทียนหวู่ตื่นตระหนกร่างของนางพลันเคลื่อนวูบออกไปด้านข้างราวกองไฟปะทุหลบดัชนีวชิรวายุของต้วนหลิงเทียนที่ไม่ลดทอนสภาวะทะลวงทำลายและความฉับไวลงแม้แต่น้อย พลังดัชนีที่ทรงอำนาจพุ่งทะลวงเสียบฟื้นจนกลายเป็นหลุมลึก สู้วัว ต้วนหลิงเทียนยังคงยืนนิ่งไม่ไหวติงท่วงท่าแลดูสงบนัก การโจมตีเมื่อครู่แม้แต่เสื้อผ้าของต้วนหลิงเทียนยังสงบไม่ไหวกระพือแม้เพียงนิด อย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่8ขณะที่นางได้เห็นเงาร่างมังกรโบราณ19ตัวที่ลอยล่องอยู่เหนือร่างต้วนหลิงเทียนใบหน้าของเทียนบูก็ตะลึงอึ้งไปไม่น้อยเห็นได้ชัดว่ายังเสียขวัญนัก ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ความก้าวหน้าของนางเองก็เรียกได้ว่าไม่ธรรมดานัก แน่นอนว่าสาเหตุหลักที่ทำให้นางก้าวหน้าอย่างรวดเร็วย่อมเป็นเพราะนางถือครองร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุไฟ ทว่าแล้วต้วนหลิงเทียนเล่า ต้วนหลิงเทียนไม่ได้มีร่างจิตวิญญาณแห่งธาตุอะไรเป็นเพียงผู้ฝึกยุทธธรรมดาธรรมดาเท่านั้น พี่ใหญ่ต้วนท่านช่างน่ากลัวยิ่ง เฟิ่งเทียนหวู่อดไม่ได้ที่จะร้องออกมาเสียงดัง เทียนหวู่แล้วนี่เจ้าคิดจะสู้ต่อหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนยิ้มถาม ข้าไม่สู้ท่านแล้ว เฟิ่งเทียนหวู่หัวเราะออกมาอย่างขมขื่นพร้อมส่ายหัว พี่ใหญ่ต้วน หากท่านบอกกล่าวต่อข้าก่อนว่าท่านตัดผ่านไปถึงระดับอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่8และเข้าใจแนวคิดลมระดับ8แล้วข้าคงไม่ท้าท่านสู้หรอก หากนางรู้ระดับบ่มเพาะของต้วนหลิงเทียนก่อนหน้านี้นางจะหาเรื่องแพ้ไปทำอะไร อย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่8หรือต้วนหลิงเทียนอดหัวเราะขึ้นมาคนเดียวไม่ได้ ดูเหมือนการลดพลังเพื่อไม่ให้เกิดความบาดเจ็บจะเป็นการปกปิดระดับพลังไปอย่างไม่ตั้งใจ เพราะเขาไม่ใช่แค่ผู้ฝึกยุทธหยุดอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่8เท่านั้นแต่เป็นอย่างรู้ธรรมชาติขั้นที่9ส่วนแนวคิดลมระดับ8นั้นเขาเพิ่งเข้าใจมันเมื่อวานนี้ ต้วนหลิงเทียนเจ้าช่างปกปิดระดับพลังบ่มเพาะไว้ได้แยบยลยิ่งนักเฟิ่งหวู่ต้าวและอาวุโสคงที่นั่งในศาลาชมบุปผาเมื่อครู่ลุกขึ้นพร้อมเดินออกมาช้าๆมองต้วนหลิงเทียนตั้งแต่หัวจรดเท้าด้วยความตะลึง ในตอนที่มันเห็นชายหนุ่มชุดสีมดิงสวงครั้งแรกเมื่อหลายปีก่อนมันก็รู้สึกแต่แรกแล้วว่าอีกฝ่ายไม่ธรรมดา เห็นที่คำทำนายนั้นสมควรเป็นจริงมิผิดแล้วหาไม่แล้วยายโชคชะตาถึงได้นำพาเขามาพบพานกับเทียนหวู่เฟิ่งหวู่ต้าวคิดในใจ ตอนนี้มันยิ่งบังเกิดความเชื่อมั่นขึ้นอีกหลายส่วนว่าต้วนหลิงเทียนคือบุรุษในคำทำนายที่จะช่วยชีวิตลูกสาวคนเดียวของมัน